รู้หรือไม่ว่าการใช้มือถือเยอะๆในช่วงท้องอาจส่งผลเสียต่อคุณแม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะหมอหน่อยเองนะคะ วันนี้มาให้ความรู้กับแม่ๆชาวเลิฟอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าคุณแม่มักจะใช้มือถือเป็นประจำนะคะ แต่รู้หรือไม่คะว่าการใช้มือถือเยอะๆอาจเพิ่มความเสี่ยงบางอย่างได้ค่ะ ความเสี่ยงแรกนะคะก็คือจะเพิ่มความเสี่ยงที่ลูกจะเป็น เอ ดี เอช ดี หรือว่ามีปัญหาพฤติกรรมได้ในอนาคตค่ะ อีกความเสี่ยงหนึ่งนะคะ คลื่นมือถืออาจจะทำให้สมองของคุณแม่เกิดความเครียดและก็นอนไม่หลับได้ค่ะความเสี่ยงสุดท้ายนะคะก็คือเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งบางชนิดได้ การใช้มือถือเยอะๆนะคะ เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่หูชั้นกลางได้ค่ะ เทคนิคในการใช้มือถือในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็คือควรจะปิด Wi-Fi นะคะ แล้วก็ไม่วางไว้ใกล้หมอนค่ะ อันดับสองนะคะ ก็ไม่ควรจะวางมือถือไว้ใกล้ท้องบ่อยๆค่ะ นอกจากนี้ก็ควรใช้ speakerphone แทนการแนบหู แล้วก็ใช้มือถือเท่าที่จำเป็นค่ะหมอหน่อยหวังว่าวันนี้ความรู้น่าจะมีประโยชน์สำหรับแม่ๆนะคะ ขอให้แม่ๆชาวเลิฟโปรตีนทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เลิฟโปรตีนรักในแบบฉบับแม่ค่ะ และมาติดตามกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ